ก่อนที่เราจะไปโม้เนาะผมก็จะเอาเสียงให้ฟังก่อนเนาะเป็นเสียงเดินหอบกล่องเดิม
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีมิตรรักรถซิ่งทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวกล่องเดิมครับแต่มันเดินหอบเนาะมาฟังเสียงก่อน ก่อนที่เราจะไปโม้เนาะผมก็จะเอาเสียงให้ฟังก่อนเนาะเป็นเสียงเดินหอบอืมกล่องเดิม โอเคอันนี้ก็เป็นกล่องเดิม remap นะครับเป็นลูกห้าสามเออคือแบบตัดโคตรไวอ่ะเออ คือตอนนี้อยากออกตัวนะแต่ถนนยังไม่ว่างก็อีกสักแป๊บเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ก็จะมารีวิวก่อนว่ากล่องนี้ผมได้มาจากที่ใดนะ เออคือแบบผมได้ส่งไปทำเนาะเป็นกล่องเดิม remap เออทุกคนมาดู เดี๋ยวเปิดดูใต้เบาะ คืออันนี้นะเดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปต่อไปตอนนี้ผมก็จะมารีวิวกล่องก่อนคันนี้เป็นสเต็ปห้าสามเนาะเผื่อใครยังไม่ดูเนาะที่จริงผมมีคลิปเยอะนะแต่ผมลบคลิปไปเออมันเลยแบบมีน้อยดังนั้นผมจะเริ่มใหม่เออ ไป นี่กล่องเดิม remap นี่นะเป็นกล่องเดิมติดรถเลยนะแรกๆอ่ะทำไมผมถึงส่งไป remap หรอเพราะว่า ไอ้รถอ่ะมันตัดไงสเตอร์ตอนนี้มาดูสเตอร์ก่อน ตอนนี้นะสเตอร์มันเป็นยี่สิบห้าฟันนะครับด้านหน้าก็เป็นยี่สิบสี่เอ้ยเป็นสิบสี่ ยี่สิบห้าฟันเออก็ประมาณนี้คือตอนไล่รถไว้คือมันตัดใช่คือมันตัดยี่สิบห้าแล้วจริงเราต้องลงยี่สิบสี่คือมันจะเล็กไปทำให้รอบต้นเราหายไง ดังนั้นไว้ถ้าเราเอากล่องเดิมไป remap เนี่ยมันจะทำให้แบบรอบต้นเราจัดขึ้น ดังนั้นคือตอนนี้มันยังวิ่งไม่แบบมันมันวิ่งได้แต่มันแบบเกียร์สี่มันจะห้อยอ่ะดังนั้นเราเว้ยเราจะ เพิ่มสเตอร์ขึ้นอีกประมาณฟันถึงสองฟันเลยนะทำให้รอบต้นนี่โคตรจัดเออบอกเลยว่า สุดอ่ะเออ สำหรับกล่องเดิมนะมันจะมีมาติดรถใช่ปะ อันนี้ผมก็ฟังมาจาก ต่อๆกันมาเนาะก็กล่องเดิมเนี่ยมันสำหรับรถแบบใช้งานเดิมๆไปวันๆเนาะ สมมติว่าเราทำสเต็ปห้าสามแล้วเราต้องแบบไปรีให้มันแบบสมดุลไงสเต็ปห้าสามเครื่องก็แรงขึ้นซีซีแรงม้าก็เพิ่มขึ้นดังนั้นผมก็ส่งไปรีเลยเออส่วนมากก็จะเล่นแบบกล่องเดิมอืมก็กล่องเดิม remap นี่แหละ ส่วนกล่องนี้นะผมส่งไปให้ช่างช่างอัดเมืองนนท์นะนี่ถ้าใครสนใจนะก็สามารถพี่คนนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่แบบ remap โดยตรงแล้วก็ทำเครื่องด้วยเออทีแรกผมว่าจะส่งรถไปให้พี่เขาทำแต่ คือแค่กล่องก็แรงแล้วอะเพราะว่ารถผมก็ไล่จบแล้วเนาะ ก็ยังไม่จบอะอันนี้ก็เป็นน้ำมันเก้าห้าก็ถือว่าจบของเก้าห้าถ้าเป็น อี แปดห้าก็น่าจะแรงกว่านี้คือยังไม่วัด จี พี เอส ให้ทุกคนดูเนาะ อันนี้ก็เป็นบักทองนะแนะนำสำหรับคนที่แบบมาดูใหม่เอ้คันนี้ก็เป็นสเต็ปห้าสามเปิดพอร์ต ลูกห้าสามเรือนยี่สิบแปด หัวฉีดหกรูเจเออเป็นน้ำมันเก้าห้าก็ประมาณนี้แหละก็ โอเคมาฟังเดินหอบกันตัวนี้เอ่อช่างอัดเมืองนนท์ตั้งมาให้ที่เดินหอบนะตั้งมาที่พันหก ใช่ดังนั้นมันจะเร่งรอบสูงแล้วก็เดินรัวๆหน่อยทำให้รถมันเสียงโหดไงมาดูฝั่งนี้ โอเคมาฟังเสียงกัน ส่วนเบาะนะถ้าใครสนใจนะก็สามารถสั่งได้ที่ โอเฮิร์บเนาะเดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบนี่เบาะก็นะก็รีวิวไปแล้วคลิปที่แล้วอันนี้ที่ผมห่อนะคือสาเหตุคือมันฝนตกไงเดี๋ยวแบบ ขี้ตมอ่ะตรงนี้มันเจาะใช่ป่ะเวลาโคลนมันกระเด็นมามันจะโดนตรงนี้ด้วยทำให้สีมันเป็นเอ่อติดโคลนไงเป็นส้มๆดังนั้นผมเลยหุ้มไว้หน้าฝนเนาะก็ขี่บ้าง โอเคฟังเสียงกัน เดินหอบนะครับ ข้าวโพดสวนดอกไม้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ก็สาเหตุที่ผมมาอยู่กลางป่ากลางดงเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือคือแบบพ่อดูเนาะแล้วก็มีหลายปัจจัยที่แบบ เกี่ยวกับนักซิ่งอ่ะเออแบบนักซิ่งบนถนนหลวงประมาณนี้คือแบบถ้าเราไปแข่งรถบนถนนหลวงนะเราก็จะแบบเออมีข้อหาด้วยก็เมื่อเช้าก็เพิ่งดูคลิปใน ติ๊กตอก ไปเนาะที่แบบ มีเอ่อวัยทำงานเว้ยที่แบบไป ไปขับรถคนเดียวอ่ะขับรถกลับบ้านแล้วก็ไปหมอบ หมอบท่านอนอ่ะเออคือแบบ เขาโดนจับเว้ยคือแบบแค่คลิปนั้นน่ะเออ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะแบบก็จะระมัดระวังกว่าเดิมเออเพราะว่ามันอันตรายเนอะช่วงนี้ก็ยุคลุงตู่เออไม่เกี่ยวหรอกก็ช่วงนี้ขอเข้มงวดนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะบางและค่อยไปเชงกัน โอเคก็มารีวิวกล่องประมาณนี้เนาะ เออก็ลืมบอกว่าสเต็ปของกล่องที่ผมส่งไปรีนะมาดูใกล้ๆดูกล่องแล้วกันก็ดูกล่องด้วยแล้วกันอันนี้เป็นกล่องเดิมติดรถคือผมส่งไปทำก็มีเดินหอบเพิ่มกำลังไฟมั้งแล้วก็ รอบนะผมเอาที่หมื่นหนึ่งพันนะเพราะจะไม่สูงเกินไป สาเหตุที่เอาหมื่นหนึ่งพันแล้วก็กลัวรถพังที่จริงผมมีกล่องที่แบบ รีแมปมาแล้วแต่ แต่มันแรงเกินไปไงแบบทำให้กำลังรถมันสูงเกินไปอ่ะคือแบบขี่เกียร์สามนี่ไม่ตัดนะ เออ โอเคถ้ามีโอกาสผมก็สักวันผมก็จะไปวิ่งให้ดูว่า หลังจากรีแมปมาแล้วเกียร์ไหนมันจะแบบสุดแค่ไหนเนาะเออแบบนั่งขับชิวๆเลยแหละถือว่าแรงขึ้นเยอะนะ ก็ประมาณนี้โอเคเราก็จะมาออกตัวให้ดูเนาะอุตส่าห์ได้มาอย่างนี้แหละเช่นเคยปะ ก็ออกตัวเฉยเนาะชิวๆ โอเค โอเคเมื่อกี้ก็ได้ไปเชงมาเนาะก็ถือว่า ตอนแรกนะมันไม่ติดหนานะพอขี่ไปขี่มามันติดหนาเว้ยเอ้ยมันไม่รู้อะมันวอดอะ หรือผมบิดไม่สุดไม่รู้แต่ผมยัง ยังไงผมก็ไม่อยากเชงเท่าไหร่เนาะนี่ก็ ตอนนี้นะถ้าใครสั่งเสื้อแก๋วนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ววันที่สิบห้ามิถุนาด้านหน้าดูดิ อันนี้เป็นไซส์ L นะครับสำหรับคนที่แบบลงพุงประมาณนี้นะ
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล หรอ ใช่ เอ็กซ์ แอล ก็ประมาณนี้อันนี้ก็หินซิ่งนะครับกับเอ่อเบบบูคู่ใจ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปไล่ใหม่คือผมคิดว่านะที่มันแบบ ยังแบบ ยังไงมันอาจจะเป็นที่กองก็ได้หรือผมจะไป ใส่กองใหม่นะเป็นกองสั้นคือตอนนั้นผมใส่กองยาวไว้ก็ถือว่า ไม่รู้อะเดี๋ยวต้องไปลองขี่ดูเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ขี่เลยเพราะว่าพ่อดุไง ขนาดไปเชงเมื่อกี้ยังกลัวเลย เดี๋ยวกลัวพ่อมาไงมันแบบเสียงดังด้วย สำหรับใครที่แบบอยากให้ผมรีวิวเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะรีวิวคันนี้หรือรีวิวบักเงินเนาะก็ช่วยคอมเมนต์อันนี้เป็นบักทองเออ บักทองเดี๋ยวมาดูรวมๆตัวนี้เป็นคอลีดสั้นนะครับ ฝาเขียวที่จริงผมมีคลิปสอนทำสีเนาะแต่ผมปิดการมองเห็นไง เออแล้วก็ท่อเป็นท่อโบ้ส่วนลงไม้นะครับ เฟี้ยวปะล่ะยังลั่นน่ะบอกเลยตรงลูกนะเป็นท่อห้าสาม แล้วก็โชคพอตแท้พันสามนะตัวนี้ก็เคยรีวิวอยู่ แล้วก็อาร์มเช่งเป็นอาร์มหนุ่ย นี่ก็งานประมาณนี้ นี่เสื่อนตรงนี้มันหลุดเนาะ หูเยี่ยงเดี๋ยวไปคันใหม่ ตัวตัวเนี้ยช่วยได้เยอะนะสำหรับใครที่แบบชอบกระชากรถไง อืมก็ประมาณนี้โอเค เป็นโซ่แท้เนาะ โซ่เดิมมาแหละ โอเคก็ประมาณนี้แหละส่วนเบาะก็เป็นเบาะของ ช่างป้อมเนาะนี่เบาะช่างป้อมทรงอย่างสวยอ่ะก็ชอบ นี่ก็ประมาณนี้ส่วน บักทองนะผมก็จะไล่ประมาณนี้เป็นส้มเขียวดำ อือเป็นไฟโปรเจคเตอร์หน่อยก็อยากเชงแต่แต่งสวยด้วยก็ประมาณนี้แหละ อืม เป็นสีส้มแก้ว นี่สั่งมาก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยมั้งก็สั่งในดาวสว่างเนาะ นี่ก็มีสปอนเซอร์กรกฎ แล้วก็ส่วนเบาะนะใครสนใจเบาะเชงตัวนี้ ก็สามารถสั่งได้ที่คนนี้ โอเฮิร์บนะครับโอเค ก็เป็นแคมเฮงสุพรรณ อืม สำหรับให้แบบอยากจัดทรงเชงแล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ถ้าใครอยากเริ่มนะก็เริ่มประมาณนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นแค่เปลี่ยนล้อแล้วก็จัดทรงนิดหน่อย ก็หล่อแล้ว อืม ก็ประมาณนี้แหละ เนาะ ไปละปิดคลิปดิ ฝากกดไลค์กดแชร์ดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออไปแล้วจุ๊บจุ๊บ
อะไร
<laughs> โอเคไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะรออีกนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้แสงมันเยอะไงผมว่าจะถ่ายรูปแล้วก็ไปทำปกเนาะ ถ้าใครเห็นปกสวยๆก็นี่แหละก็จะถ่ายอยู่ริมน้ำอืมทำมุมก่อน อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำแถวบ้านเนาะ คืออันนี้ก็มีแบบคูเป็นคูอ่างแต่เขายังไม่แบบทำคอนกรีตไงถ้าทำคอนกรีตน่าจะสวยเนาะ ก็กำลังปรับปรุงนะครับนี่ก็ประมาณนี้ โอเคไปละ โดดน้ำด้วย